โชว์ชมว่าคอส Det kan jeg ikke se, hvad der koster. hundrede, hundrede og niogtyve for et kilo. โอ้ย ปลาแซลมอนสดนะ อันนี้นะ สิบเก้า หนึ่งขีด สิบเก้า ขีดละร้อย อันนี้ขีดละร้อยกว่า ขีดละร้อยกว่า อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนนะ อันนี้แซลมอนลนไฟ ลนควันจ้ะ วันนี้พามาจ่ายตลาดนะ อันนี้เป็นปลาร้าเดนมาร์กนะเพื่อนๆ ปลาร้าเดนมาร์ก อันนี้ใส่ผงกะหรี่หมักผงกะหรี่ อร่อยมากสำหรับหมักผงกะหรี่เนี่ย เราจะเอาผงกะหรี่ต่างหากไปหมักด้วยกันก็ได้นะ โอ้ย อันนี้เป็นเอ่อ ปลาร้าฝรั่งหมักผงกะหรี่ อันนี้หมักผงกะหรี่นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นปลาร้าฝรั่งหมักผงกะหรี่ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปทานกันค่ะ นี่ค่ะ ปลาร้าหมักผงกะหรี่ มีหลายยี่ห้อมาก อืม อันนี้ อ๋อ มาตราด อันนี้ใส่มัสตาร์ดนะ ปลาร้ามัสตาร์ด อืม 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 อันนี้ปลาร้าหมักมะเขือเทศ อันนี้ อันนี้ยังไม่เคยลองนะ อันนี้ไม่เคยลอง ออกมาใหม่ หมักมะเขือเทศ แต่อันนี้อร่อย อันนี้ลอง แขนสั้น โอ้ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไปด้วย เป็นอาหารกลางวัน เราไปดูกันต่อเลยค่ะ วันนี้ มาจ่ายตลาดค่ะเพื่อนๆ จ่ายตลาด เขามีซูชิด้วยนะ เป็นคนพม่าเป็นเจ้าของ แล้วก็ เอ่อ เด็กคนไทย เอ่อ ทำงานด้วยค่ะ ทำซูชิขาย อันนี้เป็นอาหารสำเร็จนะ ถ้าใครอยากจะซื้อไปทำก็ อันนี้ห้างใหญ่มาก ที่นี่ใครๆก็รู้ว่าห้างนี้ใหญ่มากค่ะ อันนี้มีปลา อันนี้ไม่รู้ว่าปลาอะไร นึกไม่ออก จาระเม็ดหรือเปล่านะ แพงมาก แพง อ๋อ นี่ปลานี่ญี่ปุ่น ไม่รู้ญี่ปุ่นเรียกอะไรนะ เอ่อ เขาเอาไปทำ เอ่อ ซาชิมินะเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ถูก ถูกมากที่เนี่ย โอ้ย นานแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้เอา ไปทอดกินนะ ทอดจะอร่อยมาก ทอด เพราะไม่ทานดิบนะ นำไปทอด เค็มๆ อร่อยดี นี่ อันนี้เรียกกั้งใช่ไหม กั้ง ปลาแซลมอนด้วยค่ะ ซื้ออย่างเขาแพ็คขายสำเร็จ อันนี้แพ็คขายสำเร็จนะ เออ น่าทานอยู่ น่าทานอยู่ ปลาแซลมอน ถ้าจะไปทำ อืม น่าทานมากเลย ถึงวันที่เก้า วันนี้วันที่แปด พรุ่งนี้เนาะ ไปทอดกินดีกว่า นานแล้ว มีเนื้อด้วย อันนี้ก็จะเป็นชีสนะเพื่อนๆ ชีสต่างๆนะ เยอะแยะมากมาย วันนี้เขาก็มีพิซซ่าสำเร็จด้วย พิซซ่าสำเร็จด้วยค่ะ อาหารที่นี่เยอะมากมาย อันนี้เขาก็อบสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้มีไก่มีทำสำเร็จแล้ว อันนี้เป็นไอ้นั่นนะ เป็นเอ่อตับบดนะ ตับบดแล้วก็นำไปปรุงเครื่องปรุงแล้วก็อบ อันนี้ เอ่อ แฮม ทำแฮมสลัด เพื่อนๆดูกากหมูที่นี่เขาทำแบบนี้นะ นี่กากหมู มันจะไม่อร่อยเหมือนเราทำเอง เยอะมากกับ เพราะห้างนี้ ห้างนี้จะใหญ่ที่สุดใน เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้านะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้เลย ในประเทศเลยค่ะ อันนี้ตับบดต่างๆนะ เบคอน อืม อืม น่าทานมากนะ หกสิบ หกสิบโครนาเดนมาร์กก็ ประมาณห้า ห้าบาทคูณไปค่ะ อืม สิบชิ้น อันนี้เป็นแผนกขนมปังนะคะ ขนมปัง ยี่สิบ อ๋อ นิ่มมาก อันนี้เป็นแผนกขนมปังนะ อันนี้ขนมปัง ขนมปังนะ ห้างอันนี้ดังมาก เพราะว่ามีคน เอ่อ อะไรล่ะ ที่ไหนก็อยากมาซื้อของที่นี่ เพราะว่ามันรวม อันนี้ไอศครีม น้ำแข็งก้อน นี่ไอศครีมทั้งตู้เลยจ้ะ อันนี้ อาหารกระป๋อง อันนี้อาหารแช่แข็ง เราจะเอาแช่แข็งก็ได้ในกรณีถ้าเราอยู่ไกลเนาะ ก็ได้ สดก็ได้ อันนี้เป็นมันฝรั่งผักผลไม้จ้ะ นี่ค่ะ ราคาก็ประมาณนี้ อันนี้ผักชีนะคะเพื่อนๆ ผักชี ขายสิบเจ็ด ยี่สิบกรัม ยี่สิบกรัม สิบเจ็ด เอาห้าคูณแพงมาก ตะไคร้ ตะไคร้ก็มี ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง <laughs> โอ้ยเนาะ บ้านเราก็เบลอบลา นี่ค่ะ ถั่วงอกก็มีนะคะ ราคาสิบสามยังถูก สิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบบาท ผักขม นี่เพื่อนๆ ที่นี่เขาก็นิยมทานกันอยู่ ผักชี ตะไคร้ นี่ค่ะ ให้ดูเป็นคร่าวๆนะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอาหารกระป๋องปลากระป๋องค่ะ แผนกของดอง ฉันจะมาตามหา แยมสตรอเบอรี่ค่ะ ยังหาไม่เจอ อันนี้โซนโซนเอเชียค่ะ มีมาม่าด้วยนะ มีมาม่าโซนเอเชีย นี่ค่ะ ขายดีมาก ขายดี ลองดูซิว่าของไทยเรามีอะไรบ้าง เรามาดูซิ อันนี้ลาซานญ่าแผ่นลาซานญ่านะ เรามาดูซิว่าตามหาของไทยมีไหม ยังไม่มี ยังไม่เห็น อ๋อ อันนี้เขาบอกว่า เป็นซุปของไทย อ๋อ อันนี้ก็ของไทย เขาบอกว่าไทยคลิปซุปไทย อะฮะฮะ เออไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้ว่าต้มอะไร เป็นต้มอะไรใส่ตะไคร้ ต้มตะไคร้นะ เป็นต้มตะไคร้ แต่รู้สึกฝรั่งจะเป็นคนทำนะ แต่ไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้ว่าใคร เดี๋ยวดูก่อนค่ะ อ๋อ แกงเขียวหวาน แกงเขียวแกงเขียวหวาน คนฝรั่งเป็นคนปรุง แต่เขาจะบดละเอียดแบบนี้เลย เขาเรียกว่าเป็นต้มไปเลย เดี๋ยวดู ตามหาสิ มีของไทยไหม อันนี้ยังไม่เจอนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดู ตามหาสิ ว่าของไทยมีไหม มีแต่ของ จะดูว่ามีบ้างไหม ไม่แน่ใจทำไมไม่เห็น เรามาดูฝั่งนี้เลย ฝั่งอันนี้ ต้มข่า นี่ฝรั่งเลียนแบบทำเป็นอาหารไทยต้มข่า อ่าฮะ ต้มข่า เออมาม่าต้มข่า โซบะ เอ่อ รสญี่ปุ่น อ่าฮะ ฝรั่งเป็นคนทำนะ เขาเลียนแบบเห็นขายดีอะ นี่ของไทย เจอแล้วค่ะ อันนี้เป็นยำยำ เขาห่อเป็นแพ็คเลย รสต้มยำนะ ต้มยำกุ้ง หกแพ็คสามสิบ เอาห้าคูณค่ะ ร้อยห้าสิบหกแพ็ค อันนี้เป็นมาม่าเกาหลี อ่าฮะ อันนี้มีรสไก่ด้วยนะ รู้สึกว่านี่ อันนี้ก็มีรสไก่ โอ้ ขายดีมากรสไก่ ไม่ค่อยมีเหลือเลย อันนี้เป็นของมาม่า เป็ดตุ๋นเนื้อรสเนื้อ มาม่ารสเนื้อรสไก่ เอออันนี้ของเอเชีย นี่อันนี้ของไทยเจ็ดบาทซองหนึ่งเพื่อนๆเอาห้าคูณแปดคูณ เอาห้าคูณเพื่อนๆ ซองหนึ่งแพงมาก เออเรามาดูมีหมี่ขาว แต่ไม่ได้ส่งมาจากเมืองไทยคิดว่าคนเอเชียที่นี่เขาทำส่ง ผลิต ส่งออกมาไม่เวียดนามก็ ก็ไทย นี่ค่ะ เส้นเล็ก มีเส้นเล็กด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แพงอยู่ค่ะ อืม อันนี้ก็เส้นเล็ก เล็กลงไปสิบโคนอ๋อ สิบโคนอ๋อ ห้าสิบบาทประมาณห้าสิบบาทก็ถูกอยู่นะ แต่รู้สึกเส้นจะไม่เหนียวนะ อันนี้ อ่าแผ่นปอเปี๊ยะสด แผ่นปอเปี๊ยะก็มีอันนี้จะเป็นของเวียดนาม แผ่นปอเปี๊ยะ นี่ค่ะปอเปี๊ยะสดแผ่นปอเปี๊ยะสด ขีดหนึ่ง อืม ไปทำ ก็โอเคนะ ราคาสามสิบเอ็ด เนี่ยเพื่อนๆ อ่าอันนี้เขาแบรนด์ ยี่ห้อคนเอเชียคนจีนคนเวียดนามทำแบบเนี้ย ของไทย ยังไม่เจอนะของไทยสมัยก่อนมีแต่ของไทย นี่ยังไม่เจอ นี่น้ำจิ้มไก่กะทิอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ซอสพริกศรีราชาอันนี้ของไทย ของไทยเลยค่ะศรีราชา ศรีราชา อันนี้รู้สึกจะ ใช่ไหม ศรีราชาของไทยของไทยของไทย ของไทยทั้งนั้นเลย อันนี้ของไทย อ๋อสุดยอดอันนี้ นี่ อันนี้ของไทย เราจะมาดูกันว่าน้ำปลา อืม อันนี้ มีแต่ ซอสพริกโอ้ย โอ้โหของไทย ซีอิ๊วขาว ขวดละ เกือบสี่สิบคูณด้วยห้าเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย ร้อยห้าสิบเกือบสองร้อยขวด นี่ซีอิ๊วขาวของไทย ขวดละสองร้อยเกือบสองร้อยอ่าเจอแล้วมัสมั่นนี่ แกงมัสมั่น เดี๋ยวดูมีแกงเผ็ดไหม มีมัสมั่นกับแกงพะแนงนะที่นิยม อืม ไม่มีพริกแกงเผ็ดเลย มีแค่สองอย่าง แกงพะแนง แกงพะแนง สี่สิบ คูณด้วยห้า เพื่อนๆคิดดูแพงขนาดไหน อุ้ย อันนี้ก็มีของที่อื่นเขาทำนะ รู้สึกจะเป็นจีนหรือว่าเวียดนามเนี่ยทำ เนี่ย ไม่รู้ ไม่เคยซื้อ ไม่รู้จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า เขาเรียกน้ำพริก เอ่อ พริก พริกแกงแดงอันนี้ ของไทยเราไม่มีเลย มีแต่แกงมัสมั่นกับแกง แกงพะแนง อันนี้ขายถูกมาก ห้าสิบบาท ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะ อันนี้ยี่ห้ออะไรขาย ขายยี่แปดแพงมาก คูณด้วยห้า แพงมาก อันนี้ แพงมาก พริกแกงแดง อันนี้แพงมาก ยี่ห้อนี้ อืม เนาะ มันก็เจอของไทยตามซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย อันนี้ไม่รู้ของอะไร น้ำพริกแกงแดง ออร์แกนิก ของไทย อันนี้ของไทย ยี่สิบสองคนถูกกว่าอันนี้อีก ยี่สิบสอง โอ้ย โอ้ น่าทดลอง อันนี้เราก็ไปดูกันต่อเลยค่ะ ไม่รู้พ่อใหญ่ไปไหนแล้วเนี่ย อันนี้แผนกเครื่องเทศค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ